ໂອ້ໂຫ ບ້ານເຮົາກໍຄືບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ໂຄດງ່າຍເລີຍ <laughs> ຕາຍ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวฝั่งไทยเด้อ มื้อนี้สาวลากับสาวน้อยก็สิพาพี่น้องไปลิ้นบุญอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะ พวกทีมงานผู้เฒ่าก็ย่างไปทางป่าพี่น้อง ส่วนสาวๆอย่างเฮาก็ต้องเลาะทางเนาะ สิพาพี่น้องไปกินข้าวปุ้นอยู่เฮือนเอื้อยเนาะ อยู่เฮือนแม่สมู นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้อง สิพาพี่น้องเลาะกินข้าวปุ้นไปกินเบียร์ว่าซั่น เพราะว่าตั้งแต่น้องหลามาอยู่มามามาปากเซกะบ่ได้เลาะไปทางใดเด้พี่น้องเอ๋ย มีแต่กินอยู่เฮือนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ดก็เป็นมื้อสุดท้ายในการดินสงกรานต์เนาะ ก็เลยสิพาพี่น้องย่างเลาะเสือคูดูสิ สีแดงจัดๆมาก ไปทุกคน ก็ใกล้สิฮอดเฮือนเขาแล้วนี่ จักหน่อยก็ฮอดแล้วจ้า ย่างฮอดประตูแล้ว วันนี้ก็มีทั้งเลือดแป้งบ่ แล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะ เขาชวนไปกินก็เลยว่าสิลองไปเบิ่ง เพราะบ่เคยไปจักเทื่อ อันนี้ก็เป็นเอื้อยที่แบบเอื้อยฮักอีหยังนะพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่ข้าวน้องหลามาอยู่นี่ก็ไปลิ้นไปเที่ยวนำเราหั่นนะ ไปพี่น้องเข้าไปในกันเลย นี่คือทางเข้า เดี๋ยวพี่น้องบ่ฮู้ <laughs> มื้อนี้น้องหลาก็พาพี่น้องไปเฮือนเอื้อยเนาะเอื้อยเพิ่นมาแต่ไทยพี่น้องมาแต่ไทยเพิ่นก็เลยแบบว่าเฮ็ดกินหรือว่าผูกแขนแม่เฒ่าอยู่เฮือนเนาะแต่ว่าเพิ่นชวนไปแต่เช้าแหละแต่ว่าน้องหลาคาเวียกก็เลยบ่ได้ไปก็เลยว่าไปตอนค่ำเพราะว่าเพิ่นยังเฮ็ดข้าวปุ้นอีหยังประมาณนี้นะพี่น้องเพิ่นก็ชวนไปเนาะเพิ่นมาแต่ไทยพี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดผูกแขนให้แม่เพิ่นเนาะจังซี่แล้วก็มีญาติพี่น้องแล้วไปร่วมงานนำกันพี่น้องเฮ็ดผูกแขนเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ก็เลยเพิ่นก็เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดเด้พี่น้องแต่ว่าน้องหลาไปบ่ทันเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้คลิปตอนตอนว่ากินเลือดแปลงเป็ดอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าน้องหลาก็ไปค่ำแล้วแล้วก็ไปผูกแขนให้แม่เฒ่าเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าน้องหลาก็เลยแบบไปนั่งนำเขาคราวหนึ่งก็เลยมานะพี่น้องเพราะว่าน้องหลาก็เป็นคนแบบบ่กินเหล้ากินเบียร์ว่าซั่นซะแบบว่าอากาศมันร้อนหลายหั้นนะฟ้าสิมาอาบน้ำว่าซั่นพี่น้องวันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาสิบุญสงกรานต์กันเป็นมื้อสุดท้ายแต่ว่าบางคนเขามีเงินเขาก็สิกินต่อไปไม่ไปในภายมื้ออื่นเพราะมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันที่สิบแปดเนาะปกติเขาสิปิดอ่าเขาปิดแบบบ่ให้ลิ้นบุญฮอดวันที่สิบหกแต่ว่าเขาสิกินแบบว่ากินแบบพี่น้องมายามมายามกันก็ต้องกินเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านน้องหลาอยู่ปากเซนี่เนาะที่น้องหลามาเนี่ยมาหาญานี่แบบคนไปไทยหลายหลายพี่น้องคนไปไทยหลายแล้วก็สงกรานต์เขาก็มายามบ้านยามเมืองเนาะคนมาแต่ไทยหลายอีหลีพี่น้องปีนี้ยอมรับว่าหลายเพราะว่าปีผ่านมาคือปีปีผ่านมาเพราะว่ามันมีโควิดนำเนาะพี่น้องคนไปไทยก็แบบบ่ได้มาบ้านอีหยังพวกนี้บ่ได้กลับมาบ้านอีสังเนาะก็เลยปีนี้ก็เป็นปีที่แบบว่า อ่ายังมีอยู่โควิด แต่ว่ามันก็บ่คือแต่กี้เนาะบ่คือแต่กี้แต่กี้หันโอ้ยไปไสมาไสบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าปีสองหลังก่อนก็บ่ได้มีสงกรานต์เขาบ่ได้จัดสงกอกสงกรานต์อิหยังปีนี้ก็เลยแบบเออจัดหนักจัดเต็มเลยจักหน่อยพี่น้อง ผู้ใดก็มายามบ้านยามเมืองมายามพ่อยามแม่เนาะเพราะว่าโดนแล้วเด้เฮาบ่ได้มายามเฮาก็ต้องมาคือย่าน้องหลากะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ประมาณอยู่สิบปลายกว่าปีเนาะพี่น้อง ตั้งแต่น้องหลาเอากันกับแฟนก็เห็นย่าเทื่อหนึ่งตอน สองพันสิบแปดบ่ได้เห็นกันประมาณ สี่ ปีเนาะสี่ปีห้าปีเป็นนี้ย่ากะ มายามบ้านมายามแม่เฒ่าแน่มายามแม่แม่เฒ่าแม่ตู่อันนี้พี่น้องมายามพี่น้องทางบ้านแน่แล้วก็มามายามลูกไผ่ว่าซั่นเออบ่เคยเห็นกันเนาะพอดีน้องหลาก็มาอัตตปือมายามแม่ย่าอยู่ปากเซเนาะพี่น้อง แต่ว่าโอ้คนอยู่ปากเซเขาไปไทยกันหลายอีหลีพี่น้องนี่น้องหลาก็มีเอื้อยฮักอยู่ปากเซอีกนำคือมื้อนี้น้องหลาก็ไปดินน้ำเราเนาะเรามาแต่เรามาแต่ไทยเนาะพี่น้องก็เลยว่าไปลินน้ำเราจักเล็กจักน้อยแล้วก็ไปกินน้ำเราจอกสองจอกแล้วก็มาเนาะพี่น้องเพราะว่ากินหลายบ่ได้ประสานเพราะว่าเป็นคนข้างคนบ่กินแต่ว่าพวกยายยังก็ไปนำกันเนาะบ่ได้ว่าไปคนเดียวเด้อไปนำกันเนาะไปลิ้นไปเที่ยวนำเขาเสียนะ ยอมรับว่าปีนี้คนมาแต่ไทยหลายอีหลีและเขาก็กินกันแบบกินแท้กินว่าเนาะพี่น้องแบบเครื่องแพงเท่าใดเขาก็ลุยหั้นนะแต่ว่าบ่ไหวอีหลีเด้อพี่น้องราคาเบียร์แพงขนาดเลยลังหนึ่งแสนหกสิบห้าพันแต่กี้หันเบียร์ลังหนึ่งเจ็ดแปดสิบเก้าสิบเนาะแพงสุดว่าเก้าสิบห้าซะพี่น้องแสนหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้โอ้แพงขนาดเลย แพงแฮงแบบอีหยังก็เครื่องของอีหยังก็แพงแพงพี่น้องแบบว่า เพราะว่าโดนๆเทื่อสิได้มากินก็ต้องจัดหลายจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องอยู่เรือนอยู่ซานคือเมื่อวานนี้ก็ย่าเพิ่นซื้อเฟอเฮ็ดเฟอเฮ็ดสู่นางหลากินสู่พวกอยู่เรือนกินนำเนาะเพิ่นมาแต่ไทยเด้เพิ่นก็เลยเลี้ยงว่าซั่นส่วนลูกสะใภ้ก็บ่เลี้ยงหยังเลย <laughs> เพราะว่าเราบ่มีเนาะพี่น้องถ้ามีก็อืมสิเลี้ยงเพิ่นอยู่ว่าซั่นถ้าถ้าว่ามีก่อนจั่งซี้อันนี้ อันนี้ก็เพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นก็ต้องแบบมีมีแหน่มีเงินได้จักหน่อยว่าซั่นก็เลยมาเลี้ยงลูกไผ่แล้วก็อันนี้เอื้อยเพิ่นก็มาแต่ไทยหยังปานนี้เพิ่นก็มาเลี้ยงมาหาพ่อหาแม่ซี้นะก็เลยชวนน้องหลาไปนำน้องหลาก็เลยแบบไปกินข้าวปอกข้าวปุ้นแล้วก็ไปเบิ่งเขาเต้นเขาฟ้อนเล็กๆน้อยๆก็มาเนาะพี่น้องอ่ะโอเคกันเลยสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหลาก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อแล้วก็ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะใครที่เข้าเบิ่งคลิปน้องหลาวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ท่าเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของน้องหลาแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกภายในช่องหลาสาวอัตตปือได้เด้อจ้าเพื่อฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้ก็ขอตัวส่ำนี้จ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีสบายดีเด้อจ้าบ๊ายบาย